เช้าๆที่คลองผดุงกรุงเกษม อันนี้ เรือ จอดท่าเทพศิรินทร์ค่ะ สวยมากๆตอนเช้า ตอนนี้ที่ กรุงเกษม แปดนาฬิกาห้านาที สวยมากๆเลยตอนเช้า ด้านหน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ ด้านหลังสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ไม่ได้มานานมาก จำไม่ได้เลยว่าตรงนี้คือสโมสรรถไฟแล้วมีการขายข้าวด้วย เข้ามาที่ไรก็จะเจอแบบนี้ นี่คือที่นั่ง ที่อยู่ตรงสโมสรรถไฟ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าตึกบัญชาการ บริเวณนี้เป็นโรงเรียน วิศวการรถไฟ มาทันขบวนธรรมดาที่สามเจ็ดสองพอดี แปดนาฬิกายี่สิบนาทีที่สถานีกรุงเทพ เมื่อกี้ลงรถเมล์ผิดค่ะ ได้ไปลงตรงเทพศิรินทร์แล้วก็เดิน อ้อมมาเรื่อยๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาในสถานี หัวลำโพงได้ แล้วก็ทะลุไปทำงานได้ สี่สี่ศูนย์หนึ่ง อันสตอม ขบวนธรรมดาที่สามเจ็ดสอง อ๋อวันนี้ล่าช้า ตู้สุดท้ายก็จะเป็นของเจ้าหน้าที่ ก็คงไม่ได้รอส่งตามเคย แต่สวยมากๆค่ะ ที่ตาชีสี่ห้าหนึ่งสาม วันนี้ทำขบวนธรรมดาที่สองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลก วันนี้เสียดายเข้ามาไม่ทันขบวนธรรมดาที่สามเจ็ดหนึ่ง แต่ตอนนี้ปู่กำลังลากริ้ว ของ ขบวนธรรมดาที่เก้าแปดหก ที่เข้ามาจากสุไหงโกลก วันนี้เข้ามายังไม่เห็นขบวนพิเศษนำเที่ยว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เข้ามาตั้งริ้ว รอดูด้วยกันค่ะว่าจะมี คิว เอส วาย เข้ามาในสถานีกรุงเทพอีกหรือไม่เย็นวันนี้ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง กำลังเข้ามาในชานชาลาที่แปด มาทำขบวนธรรมดาที่สามหนึ่งสาม กรุงเทพบ้านภาชี ขบวนธรรมดาที่สามแปดสามก็ยังไม่เข้ามาเทียบ วันนี้มาดูกันว่า จะล่าช้าหรือไม่ ที่เห็นอยู่ในชานชาลาที่สาม ก็จะเป็นริ้วของ ขบวนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ชานชาลาที่สี่ก็จะเป็นคีหะหนึ่งแปดสาม ก็จะทำขบวนท่องเที่ยวเช่นกันในวันเสาร์วันอาทิตย์ สามแปดสามกำลังเข้ามาค่ะในชานชาลาที่เจ็ด แสงไฟตกกระทบตู้สวยเลย เดี๋ยวรอขบวนธรรมดาที่สามหนึ่งสามค่ะกรุงเทพบ้านภาชี รถก็จะต้องรีบวิ่งไปขึ้นขบวนธรรมดาที่สามแปดสาม วันนี้กรุงเทพบ้านภาชีอันสตอม สี่สี่หนึ่งหนึ่ง สวยหรู
แสดงว่าถ้าเข้าภาชีจะขึ้นชานชาลาที่แปดออกจาก สถานีกรุงเทพนะคะ
อีกหนึ่งนาทีขบวนธรรมดาที่สามหนึ่งสามกรุงเทพบ้านภาชี เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณปล่อยรถขบวนธรรมดาที่สามหนึ่งสาม ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที อันสตอม สี่สี่หนึ่งหนึ่ง เปิดวีดแล้วก็ตกใจทุกครั้งที่ได้ยิน สองแปดสี่ก็ยังไม่เข้ามาวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้าในชานชาลาที่แปดหรือไม่ วันนี้เราก็คงต้องได้ไปขบวนธรรมดาที่สามแปดสาม หลังจากที่สามหนึ่งสาม ออกจากสถานีกรุงเทพก็ต้องวิ่งค่ะ สำหรับสีเขียวๆนี้ก็จะเป็นตู้ควีนแลนด์ค่อนข้างที่จะแคบ และไม่มีห้องน้ำด้วย เหลือเวลาอีก สอง นาทีจะได้ขบวนธรรมดาที่ สามแปดสาม ออกจากสถานีกรุงเทพไปเจอกันที่หัวหมากค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สามแปดสาม ค่ะ ตรงเวลา ตอนนี้จอดที่หัวหมาก เวลาในการเดินทางแค่ สี่สิบ นาที ค่าโดยสารถ้าไม่เป็นตั๋วเดือนก็แค่ สาม บาทจากสถานีกรุงเทพมาที่นี่
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีหัวหมากเรียบร้อยแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านทับช้างเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมารอขบวนธรรมดาที่ สองเจ็ดหก ค่ะ เดี๋ยวก็จะสวนเข้ามา คนยังแน่น ขบวนธรรมดาที่ สองเจ็ดหก
ที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหมาก โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
ขบวนพิเศษที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ได้ยินว่าเดือนหน้าก็จะหมดสัญญาแล้วค่ะ สำหรับขบวนพิเศษนี้ เป็นรถฟิดเดอร์ที่ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง และไปสิ้นสุดที่สถาบันพระจอมเกล้า หลังจากนั้นก็จะกลับเข้ามาในสถานีกรุงเทพอีกครั้ง สัญญาณให้ไม้กั้นลงแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณปล่อยรถ ว้าว วันนี้ขบวนพิเศษที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งได้สปรินเตอร์ โอ้โห สุดยอดมาก ฟีเดอร์วันนี้เป็นสปรินเตอร์ค่ะ กรุงเทพสถาบันพระจอมเกล้า เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับเข้ามาในสถานีกรุงเทพ สัญญาณยังไม่สิ้นสุด แต่ไม้กั้นขึ้นแล้ว ก็ทุกอย่างก็เป็นปกติ สองทุ่มครึ่งขบวนพิเศษที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง ลาดกระบังกรุงเทพกลับเข้ามาในสถานี หัวหมากค่ะตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ตอนนี้เพื่อนก็ถ่ายค่ะ กำลังจะขึ้น ได้เวลาปล่อยขบวนรถพิเศษที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง เพื่อนโบกมือให้ด้านบน สำหรับคลิปนี้ก็คงจบที่ ขบวนพิเศษที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองค่ะรถสปรินเตอร์ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ